สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ อย่างมาก เมื่อมีการเปิดเผยอาการป่วยของตลกชื่อดัง เด๋อ ดอกสะเดา ที่ตอนนี้กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินธร เขตประเวศ หลังมีอาการป่วยหนักจนต้องเจาะคอเพื่อรักษาอาการ โดยข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางเฟซบุ๊กของ สังข์ ดอกสะเดา เพื่อนร่วมวงการที่ได้โพสต์ภาพของเด๋อขณะพักรักษาตัว พร้อมข้อความว่า มาอยู่เป็นเพื่อนหัวหน้าเด๋อ ดอกสะเดา ป่วยนานแล้ว นอนรักษาตัวที่รพ.สิรินธรประเวศ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ ทันทีที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับจำนวนมาก ต่างเข้ามาร่วมแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้เด๋อหายจากอาการป่วยโดยเร็ว หลายคนย้ำว่า เด๋อ ดอกสะเดา คือศิลปินตลกที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมมาโดยตลอด จึงอยากเห็นเขากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอีกครั้ง บรรยากาศในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจ ทั้งจากเพื่อนสนิทในวงการตลก นักแสดงรุ่นน้อง ไปจนถึงแฟนๆที่ติดตามผลงานมาตลอดหลายสิบปี ทุกคนต่างภาวนาให้การรักษาครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่น และหวังว่าจะได้เห็นเด๋อ ดอกสะเดา กลับมาสร้างรอยยิ้มบนหน้าจออีกครั้งในอนาคตอันใกล้